สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการอัปเดตประจำวันที่ 10 สิงหาคมนั่นเองนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับใน ni no kuni Cross World Serve Global นั่นเองนะครับเริ่มแรกนะครับก็คือเรื่องของการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับก็เที่ยงถึง 4 โมงครึ่งนะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้จะแก้ไขข้อมูลอะไรอีกหรือเปล่านะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดละกันนะครับเรามาพูดถึงเรื่องคอนเทนต์ละกันนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างเนาะอันแรกเนี่ยก็คือศึกชิงบัลลังก์นะครับเป็นคล้ายๆกับ Guild War นะครับที่เอา4กิลเนี่ยมาชนกันมาสู้กันนะครับแล้วก็มี mechanic ต่างๆเนี่ยให้เราได้เล่นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเป็นข้ามเซิร์ฟแต่ไม่ใช่นะครับเป็นอยู่ในเซิร์ฟของเรานั่นเองนะครับ รูปแบบนะครับก็จะคล้ายๆกับตัวศึก ชิงสมบัติโบราณนะครับก็คือจะมีการให้เราประมูลโดยการใช้ปริซึมนะครับ4กิลที่ประมูลด้วยปริซึมสูงสุดเนี่ยจะได้เข้าไปเล่นในศึกชิงบัลลังก์นะครับแต่ว่าถ้ากิลไหนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยก็เก็บปริซึมไว้เล่นสัปดาห์ต่อๆไปได้นะครับหรือว่าเราสามารถเชียร์ไอ้4กิลที่ได้เล่นเนี่ยเข้าไปเชียร์ได้เนาะซึ่งถ้าเกิดเชียร์แล้วเราก็จะได้ buff ได้ของได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตามหลักของ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีการแข่งขันศึกชิงบัลลังก์จริงๆเนี่ยในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มเนาะอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเข้าบ้านเราแล้วเนี่ยต้องมาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเวลาวันเวลาเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากสิ้นสุดเนี่ยกิลที่ชนะนะครับก็จะได้เป็นเหมือนกับ เจ้าเมืองนะครับแล้วก็สามารถออกนโยบายต่างๆให้กับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆได้เลยนะครับมีสิทธิพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกชุดแล้วก็เป็นห้องแบบที่พิเศษกว่าชาวบ้านนะก็คือเป็นห้องสำหรับกิลนั้นเลยเป็นห้อง ballroom อะไรแบบนี้เนาะทีนี้เรามาดูในเกมกันนิดนึงนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของศึกชิงบัลลังก์นั่นเองนะครับ map เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ แนะนำเราอยู่ในเกมเนาะอันนี้เป็นภาษาเกาหลีอยู่นะครับก็ในกติกาของศึกชิงบัลลังก์เนี่ยก็คือมันจะเข้าไป4กิลใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละกิลเนี่ยพอผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะมีมังกรเกิดที่บ้านตัวเองนะครับซึ่งมังกรเนี่ย มันจะนับเป็นคะแนนนั่นเองนะครับถ้ากิลไหนเนี่ยเก็บมังกรครบ10แต้มก่อนนะครับกิลนั้นเนี่ยก็จะได้รับชัยชนะไปเพราะฉะนั้นศึกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การแบบว่าวิ่งเข้าไปบวกฆ่ากันนะครับแต่มันจะต้องใช้แผนด้วยนะครับอาจจะต้องมีทีมที่แบบเฮ้ยป้องกันมังกรไม่ให้มังกรของเราถูกแย่งหรืออาจจะมีทีมที่วิ่งไปแย่งมังกรฝั่งตรงข้ามหรือสกัดเขาอะไรแบบนี้ครับแล้วมันเป็นการเจอกัน4กิลเนี่ยมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายมาก4กิลเนี่ยถ้าเป็นกิลที่อัพจนเต็มแล้วเนี่ยก็คือ 200 คนกิลละ50 คนก็คือแบบชนกันแบบสนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับศึกชิงบัลลังก์เนาะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นภาพกันมากกว่านี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องอัปเดตอื่นบ้างนะครับผม เพิ่มระบบสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเจ้าเซิร์ฟนอกเนี่ยมันไม่มีมาก่อนนะครับเป็นเซิร์ฟแรกเลยนะครับที่เอาตัวสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วนะครับผมว่ามันจะเป็นรูปแบบที่ สามารถมา buff ให้เราได้นะครับตัวนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงหลายแบบนะครับก็จะมีมา buff แบบว่า เพิ่มโอกาส drop เทอร์ไลท์บ้างเพิ่มโอกาส drop ทองหรืออะไรพวกนี้ครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกับช่วยในเรื่องของการ buff มากกว่าแต่ไม่ได้เหมือน Emergent ที่ออกมาช่วยสู้เนาะอันนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปแล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงนะครับ เราจะต้องซื้อตั๋วด้วย Aetheryte นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องราคาของ Aetheryte ที่เกิดขึ้นนะครับใน patch นี้นั่นเองเนาะอันนี้เพื่อนๆก็รอติดตามแล้วกันนะฮะว่าตั๋วจะราคาแพงหรือเปล่านะฮะแล้วสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใน patch แรกล็อตแรกเนี่ยมันจะโหดแล้วก็ออกยากไหมจะมีเยอะไหมนะครับอันนี้ก็รอดูในเกมแล้วกันนะครับผมฟังก์ชันเลือกโหมดการเล่น quest ที่สามารถเลือกได้ตามสไตล์ที่คุณชอบนะครับอันนี้เนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเป็น quest เหมือนปกตินี่แหละแต่แค่อาจจะสามารถเลือก choice ต่างๆได้เวลาที่เราไปเล่นเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบมี storyline ที่แตกต่างกันออกไปแต่คิดว่าของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวนี้นะต่อมานะครับ Emergent ใหม่นะครับซอบอนะ4ดาวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็น Emergent Episode ใหม่นะครับให้เพื่อนๆนึกถึงโทโคโทโคครับผมจำได้ไหมครับว่าตอนที่โทโคโทโคเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันแจกจากอีเวนต์ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับนะ และมันแปลกมากอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟ global เนี่ยคือเจ้าซอบอเนี่ยมันเป็น Emergent ของ episode ที่ 6 ครับผม คือถ้าเกิดตามเกาหลีเนี่ย มันจะเป็น episode ที่ 6 แต่ว่าของเราเนี่ยมันดันมาเป็น episode ที่ 2 เลยนะครับก็คือเจ้าหมูป่าตัวนี้หมูป่าธาตุไฟตัวนี้นะครับก็เป็นตัว4ดาวพื้นธรรมดานั่นเองอารมณ์เหมือนโทโคโทโคอ่ะก็พอ episode มาก็อาจจะต้องไปลงดันหาอาจจะต้องเติม pass หรือว่าทำภารกิจต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับซอบอเนี่ยเก่งไหมนะครับเป็น Emergent ธาตุไฟสายแท้งนะครับผม ความสามารถของเขานะครับ passive เนี่ยก็คือจะลดความเสียหายเนี่ยธาตุไม้ 1% ครับแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยเพื่อนในปาร์ตี้นะครับก็จะได้ลดความเสียหายธาตุไม้ด้วยแต่แค่ 0.5% ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบเฮ้ยใส่คนหนึงในทีมก็ work เหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับมันจะได้ค่า defense เนี่ยเพิ่มขึ้น 1% ต่ออาหาร 1 จานที่เรากินเข้าไปนะครับซึ่งสามารถ stack ได้5จานนะครับก็จะเป็น 5% นะอันนี้ที่ขัดศูนย์นะครับผมแล้วนอกจากนี้นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับของ partner ในครัวแม่มดนั่นเองนะครับก็คือแบบ feel แบบโทโคโทโคเลยคือมันต้องเอาไปแน่ๆใน ใน episode ต่อไปนะเพื่อที่จะเพิ่ม damage หรือว่าเร่ง damage นั่นเองนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องมีตัวนี้นะครับผมอ่ะ skill ต่อมานะครับสร้างความเสียหาย 244% นะครับของ damage เนาะแล้วก็ stun ศัตรู 3.5 วินะแต่ศัตรูที่โดน skill เนี้ย ถ้าจะให้มัน stun เนี่ยมันต้องติดเผาไหม้ด้วยนะครับถ้าไม่ติดเผาไหม้ก็มีแค่ damage แต่ถ้ามันติดเผาไหม้ก็จะ stun ด้วย ก็คืออาจจะต้อง combo กับไม้หรือดรากิอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็คือ skill ใน ลานประลอง Emergent หรือว่า Emergent ผจญภัยนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าในทีมเราเนี่ยมี Emergent ตายลง 1 ตัวปุ๊บเนี่ยเขาจะเด้งเลือดนะครับกลับมา 5%ของเลือดที่เสียไปนะครับแล้วก็เพิ่ม Attack 15%เพิ่ม Def 20%เพิ่มแพ็คเลือด 10%แล้วก็ต้าน CC 5%แล้วก็ทับซ้อนกันได้ 4 ครั้ง นั่นหมายความว่าเจ้าหมูตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่จน สุดเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยคือ stat มันก็จะโหดมากๆนั่นเองนะครับ แต่ผมมองว่ายังไงก็อาจจะยังแพ้พวกทีม C Drago อยู่ดีนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับ ข้อแรก กิจกรรมก่อน episode แข่งขันทำอาหารนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครเล่นมาแล้วเนี่ยก็คือน่าจะคุ้นๆนะฮะว่าตอนที่จินนี่จะมาเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมแบบกิจกรรมก่อน episode ปีศาจโบราณใช่ไหมอันเนี้ยก็มานะครับเป็นกิจกรรมก่อน episode แข่งขันทำอาหาร ซึ่งถ้าตามเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันคือ episode ที่ 6 นั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรน่าจะแจกซอบอ1ตัวนะครับผมแต่ว่าผมจะให้ดูอะไรนิดนึงละกันนะครับก่อนที่มันจะเข้า episode เนาะเผื่อเพื่อนๆจะเตรียมตัวกันนะครับ episode ที่ทางเกมเนี่ยเขาจะเอาเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น episode ครัวแม่มดนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวบอสธาตุไฟนั่นเองเนาะ ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำ damage ได้เยอะๆตอน episode มันมานะครับหรือว่าใครที่จะไต่อันดับเนี่ย แนะนำว่าให้เริ่มปั้นธาตุน้ำได้เลยเนาะเพราะว่าบอสเนี่ยจะเป็นธาตุไฟครับแล้วก็ mechanic การเล่นต่างๆเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับก็สามารถศึกษากันไว้ก่อนได้นะครับสำหรับตัวครัวแม่มดนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะมีกิจกรรมฉลองอัปเดตเมืองหลวงนะครับกับกิจกรรมฉลองเปิดฉากศึกชิงบัลลังก์นะครับตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นการแจกของทั่วๆไปนะครับเป็นกิจกรรมที่แบบอาจจะให้เรา login เข้ามาทำกิจกรรมรายวันเพื่อรับของรางวัลต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อ4ครับคู่มือการเดินทางใน Evermore สำหรับ Soul Diver หน้าใหม่นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นเหมือนกับ กิจกรรมที่ support ผู้เล่นใหม่นะครับผมที่กำลังจะเข้ามาเล่นใน Ni no Kuni Cross World ก็เป็นไปได้อาจจะมีการแบบว่าเอ้ยทำให้เลเวลได้ง่ายขึ้นเหมือนกับเซิร์ฟเกาหลีที่แบบว่าสามารถเร่งเลเวลได้ถ้าเกิดเป็น ID ใหม่เลยอาจจะมีการแจกอะไรที่แบบทำให้ รู้สึกว่าตามผู้เล่นในยุคปัจจุบันทันอะไรแบบนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เล่นทุกวันแบบผมอะไรเงี้ยมันจะมีกิจกรรมนี้ไหมหรือว่ามันต้องสร้าง ID ใหม่เท่านั้นถึงจะได้นะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุง UI UX เพื่อความสะดวกด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มฟังก์ชันรับของขวัญในป่า Imagine ทั้งหมด คือเราเข้าไปเราก็กดรับทีเดียวเลย ไม่ต้องไปนั่งจิ้มทุกตัวนะก็ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพิ่มฟังก์ชันจัดเรียงเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็สามารถจัดเรียงเพื่อนได้เนาะ ให้น่าจะจัดได้หลายแบบมากขึ้น หรือว่าหาเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพิ่มฟังก์ชันเปิดกล่องในกระเป๋าทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ ก็บางคนก็มีแบบติดเตโตอะไรพวกนี้เยลลงเยลลี่อะไรรวมอยู่ในกระเป๋าเยอะครับ อันนี้ก็อาจจะเข้ามาช่วยให้เปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีอัปเดตสินค้าใหม่ด้วยนะครับ แน่นอนว่าสินค้าใหม่เนี่ยมาทุก patch เลยนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็รอติดตามกันครับว่าแพ็คไหนจะดีแพ็คไหนจะคุ้มนะครับ ก็รอเสียตังค์กันได้เลยนะครับผม และนี่ก็คืออัปเดตใหญ่นะครับที่จะเข้ามาในวันที่ 10 สิงหาคมนั่นเองเนาะ สรุปกันอีกทีนึงก็คือจะมีพวกศึกชิงบัลลังก์นะครับ มีระบบสัตว์เลี้ยง มี Emergent ใหม่นะครับ มีฟังก์ชันเรื่อง quest นะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่อีกเยอะมากๆนะครับ แล้วหลังจาก patch นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น patch ของ episode แม่มดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ทำธาตุน้ำเนี่ยแนะนำว่าให้เตรียมธาตุน้ำไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมี Emergent อีกหนึ่งตัวที่ feel คล้ายๆกับทาราโคน่าครับที่สามารถทำ damage ใน episode นี้ได้แบบ 1,000%แล้วแบบ ของมันต้องมีอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าเกมจะข้าม patch มาทำไมเหมือนกันนะฮะหรือแบบ รีบโกยตังค์หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเป็น Emergent Damage ที่โหดมากอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังจะเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดองตัว Emergent ไว้ก่อนนะครับผมนะโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารอัปเดตละกันนะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของเกม Ni no Kuni Cross World หรือว่าเกมอื่นๆนั่นเองครับแล้วไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ